แต่ในจำนวนนั้นน่ะก็อาจจะมีคนที่กลับใจได้บ้างอ่าแล้วถ้าถ้าเกิดผมรอแปดนาทีแล้วมีหนึ่งคนในตี้ไม่กด accept เนี่ยผมจะค่อนข้างเสียใจมากๆเลยนะตอนนี้
เกล
ผมจะแบบ so sad เลยนะโอเค <laughs> รอด <laughs> ได้เล่นแล้วเว้ยก่อนจะเป็นลาก่อยทอล์กเราต้องเล่นเกมบังหน้าก่อน เราต้องเล่นเกมบังหน้าก่อนโอเคป่ะ ช่องเราจะได้อยู่รอดปลอดภัยไปนานๆนะฮะแล้วเราก็จะมาทำ quest Omniknight กันสักทีนะกับเกมนี้ไม่รู้เจ้าของ quest ยังอยู่เปล่าแต่เมื่อกี้เออยังอยู่ยังอยู่นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวนะ omniknight เนี่ยนะ omniknight กับแบดดอนอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยนะพูดเป็นเล่น
Damage อยู่ไหนวะเนี่ย
มา quest accept ของจริงครับทุกคนนายจ้อยนายจ้อยอยู่ไหมนี่ผม accept quest แล้วนะ ไอ้ยานี่บอกเลย Dark Willow เนี่ย omniknight ชนะทาง Dark Willow แน่นอนเพราะว่าเรามี skill แก้ debuff นะฮะ ลบ Monkey King ได้ป่าวะไม่ไม่แน่ใจลบ stun Ranger ได้ ละ
Fails, my hammer falls.
Clubhouse ก็มีนะ Clubhouse ก็มีเหมือนกันนะกำลัง up กำลัง in trend เหมือนกันนะฮะ
Prepare for battle.
ลาก่อยอยู่ทุกเทรนด์ เดี๋ยวนั้นเราออกอะไรดีวะเนี่ยเกมนี้เราเป็นสี่คือเราต้องให้ Enigma ฟาร์มใช่ไหม มา let's go เกมนี้เราต้องทำ quest ให้ได้เราต้องชนะ quest ทำ quest ให้สำเร็จ เออพรีสตี้บอกว่าอะไรถ้าสี่ก็อย่าให้มันพอดึงพอคืออะไร เอาสรุปไฮคุงเป็นป่าเหรอจะได้ออกขวานลาดคีปอยู่เลนไปก่อนก็ได้อยู่เลนไปก่อนแล้วอีกสักพักค่อยเข้าป่า อ๋ออ๋อเล่น สามจุดห้า ใช่ไหมอ๋อได้ได้ถนัดอยู่ สามจุดห้า เคยเล่นอยู่ เออให้ให้ไฮคุงได้เมดัสก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเป็น sup ให้ก่อน เป็น sup จนได้เมดัสแล้วเดี๋ยวเราค่อยฟาร์ม เออ
All is known.
โอ้ย Monkey King โผล่มาว่ะ
โอ้ย
เออ โอเคเดี๋ยวเราไปเราไปปัก ward block creep ก่อน Enigma มันจะลาก creep เพราะฉะนั้นเราต้องบล็อกก่อนต้องไม่ให้มันลากบล็อกให้หมดนะ เดี๋ยวหนึ่งนาทีเราจะยืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
Omniscient light.
creep ป่าจะได้ไม่ต้องเกิดเพราะว่าถ้าเกิด creep ป่าเกิดเนี่ย Enigma มันดึง creep มาเดี๋ยว Phoenix มันจะไปป่วนกระแส
Yes.
เออ
Be counted.
เอ๊ะด้านมา เดี๋ยวผมไปแอบด้านขวาก่อน จะได้เดินไปบล็อก creep ให้ Enigma ดูดเวลไปแล้วกัน ผมเล่น support แบบ sup จ๋าๆไปแล้วกันเกมนี้ Enigma ไม่ตายหรอก เออ
Scouting the way.
แล้วก็เดินมาบล็อก creep
Get the f out of here!
เอ๊ะสวย creep ไม่เกิดสักกลุ่มเลย ฮิวอัด Phoenix เออหนึ่งเราสู้ได้อยู่แล้ว
Flanking.
ไม่มี creep ป่าให้มึงหลอก Phoenix <laughs> No creep ป่า for you
First blood is on the ground, and you're already looking for more. I stand the light. Healing shock. Advancing.
No creep ป่า for you มาดูดเวลหน่อย <laughs> อยากได้เวลสองได้เวลสองจะได้แก้แก้ไฟ Phoenix ได้
All is known. Their blades will break up us.
ไม่ให้ลาก <laughs> ไม่ให้ลาก Phoenix กูไม่ให้ลาก โอเคป่ะ เคลียร์นะ เคลียร์นะ Phoenix ไม่ให้ก็ไม่ให้ดิ <laughs> Silencer มาช่วยเลยวะโอ้โห Silencer ได้ haste
No sorceries of
เมื่อกี้คิงโดดมาด้วย <laughs> โอ้ my god นี่แม่ง super space create what the fuck in that shit วะ โอ้โห บ้าปะเนี่ย เอาอะไรกับ omniknight โง่ๆเนี่ย กูบอกไม่ให้ลาก creep ต้องเรียกตัว mid มามาไล่ยิงเลยเหรอ โอ้ย อะไรจะขนาดนั้น มาแข่งเมาส์กัน เฮ้ย เมาส์แพ้ โอ้ยเมาส์แพ้ Phoenix โอ้โห รู้สึกแย่ โอ้โห ไอ้โอ้โห รู้สึกแย่มาก
Omniscient light. The armor of omniscience. In the van.
ไม่เซ็นเซอร์ว่ะ โอ้ย ผมว่าผมเป็น support ที่ค่อนข้างแบบกวนตีนดีอยู่นะ ต้นเกมเกมเนี้ย Silencer แม่ง warp มา Silencer แม่ง warp มาได้ยังไงวะ ก็แย่แล้ว เฮ้ยคิงนนตัน ช่วยทุบ
His healing and harm.
เออว่าแต่อินหมดว่ะเออว่าโดนฆ่าไปสองรอบว่ะอินหายไปสี่แล้วเนี่ยใช่ปะ มานะสองร้อยอ่ะ <laughs> มานะสองร้อยอ่ะทุกคน เออ
I journey on. Soul Ring. Yes, sir.
เราฆ่าไซเลนเซอร์ได้ปะวะหรืออย่างน้อยเรากดดันป้อมนี้ได้ปะ
The Omniscience knows your sins.
เนี่ยเนี่ยไซเลนเซอร์หน้าตายหมดเลยเฮ้ยได้อยู่ เฮ้ยมันว้าว่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน
Be well. Be
ไม่ตายไม่ตาย เฮ้ยดึงวาร์ปได้สวยมันสี่สี่มิดสี่มิดสี่มิด เฮ้ยบนสามบนสามมันจะไปลุมฆ่าเอ็นิกมาแล้วบนสาม ต้องแบ็คโฮแหละ เออโดนใบ กากเลย ตายแบบกากๆเลย เฮ้ยล่างเยอะแล้วถอยถอยถอยไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น warp เลยไม่เล่น warp เลยเราไม่มีไป warp เราตาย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  ไม่เล่น warp เลยเรายืนรออยู่ เออไม่เล่นทำไมไม่ warp อ่ะเออเอาเวรกรรม warp โคตรช้าเลย โอ้โหเราเสือกรอดอีกนะ <laughs> โอ้โหไม่เล่นนี่ไม่ธรรมดาวะ ไม่ธรรมดาเลยครับผมโอ้โหเชี่ยวชาญมากสุดยอดครับผม
Charge!
อินเหลือสามร้อยแล้ว อินเหลือสามร้อยแล้ว ทำไมโหดจังอะครับ อินิกมาออกเนโคสามมันอย่างห่วยอะ ดูดิ ความห่วยดิ อุตส่าห์ support ให้อย่างดีฟาร์มมาสิบหกนาที โอ้โห ปกติเห็นแต่เขาออกเนโคหนึ่งแล้วออกบิงไม่ใช่เหรอวะเนโคสามเลยเหรอวะ เออ คือทีมนี้ดูแบบไม่มีวี่แววเลยตอนเนี้ยทีมเนี้ยแบบแปลกๆแปลกๆแล้วอะทรงแปลกมาอีกแล้วอะเนี่ยสองสิบเอ็ดแล้วอะ
I journey
อินิกมาออกเนโคสามเนี่ยมันมันช่วยอะไรไหมเนี่ย
Guides
เห็นก่อยในขับเฮาส์ด้วย เอ้ยผมก็ว่าครับผมเห็นคนชื่อจริงใจอยู่ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าผมก็รู้จักคนชื่อจริงใจในช่องแชทนี่แหละ ผมก็สงสัยอยู่ว่าเฮ้ยจริงใจนี้มันใช่จริงโจ้ปะวะอะไรอย่างเงี้ย ผมเห็นเป็น speaker อ่ะผมก็เลยแบบเฮ้ยใช่ปะวะ ช่วยไม่ได้เลยวะโดนโซนอะ อ้าวช้าไป ได้ตัวหนึ่ง เรียบร้อย แตกหมด มานาฉันหมด ออกอาร์เคนบูทก่อน
พอพอพอตัดไปละตัดไปละ ถอยมาก่อน ตีไม่ทัน
โอ้โห ไม่เล่นฉัน เอ้ย อินโมเกอร์ไม่วิ่งมาทางซ้ายแล้วโอ้ ไม่มีประโยชน์เลย วิ่งไปบัฟเพื่อนก็ไม่ถึง วิ่งไปโดนเช็คเกินอีก โอ้ยสมองหมดแล้ว โอ้ยท้อชิบหายท้อมาก <laughs> ท้อมากเลยเกมเนี้ย บ้าดาร์ฟเกมนี้เราห่วยมากเลยดาร์ฟไม่มีตัวเปิดเลยรอมันโดนเปิดอย่างเดียวอะ ดาร์ฟเราเราห่วยนะแล้วเป็นอเบดอน carry ด้วยมันทำได้ที่ไหนอะอเบดอน carry ก็รอโดนเปิดอย่างเดียวเหมือนกันเฮ้ยอเบดอนวิ่งกลับมา โอ้มีเมนต้าว่ะ งั้นกู buff ตัวเอง ulti โอ้รอบนี้ ulti ทันแล้ว
เฮียมัน classic carry ไอเกลนี่หว่าไอ้ธรรมดอน
อ้าว อ้าว
มันตายมันตายมันตาย
เชี่ยมึงเช็คก็ช็อตดีตลอดเลยว่ะไอวินคนเนี้ย
ฮะอะไรนะ
วินเลนเจอร์นี่มัน เอ็ม วี พี ใช้ได้เนี่ยเอาจริง ดูดิ ดูลีลามันดิ วินเลนเจอร์แม่งเอาเรื่องอ่ะวินเลนเจอร์แม่ง เอ็ม วี พี ใช้ได้อ่ะแม่ง shackle shackle แบบติดสองติดสองรัวๆ เฮ้ยแต่แต่เราฆ่า carry กับกับ mid มันได้นะ ไฟเมื่อกี้ เอ๊ะหรือว่ามันเป็นวินเลนเจอร์ carry Monkey King offlane วะ ยากตรงไหนก่อนมายืนแน่แบบนั้น เอ้าอะไรวะเนี่ยวิ่งไปไม่ทันก็บอกไม่ buff ไปยืนแนบก็บ่นอีกได้เดี๋ยวจะอยู่ห่างๆเลยจัดไป จัดไปเลยเดี๋ยวจะอยู่ห่างๆเลย ผมโดนแบดดอนงอนแล้วอ่ะทุกคน โดนงอนออกไลฟ์ ใช่ครับ omniknight sub ห้าครับ ulti ไอ้จ้า ฮิวไอ้เคียกฮิวทุกอย่างแล้วนะ เฮ้ยแบ็คกิ้งบาวอ่ะแบ็คกิ้งบาวอ่ะ โหดูมันเล่นดิดูมันเล่นดิ เอาเว้ยโอ้ โอ้ สำเร็จ สำเร็จ ทีมไวครับผม พูดเหมือนได้ Credit อะ <laughs> ล่อล่อ skill กูตัวล่อ skill ได้ได้เลย กูตัวล่อ skill อีกแล้ว
Right away.
เฮ้ยอเบดอนจะได้ Nullifier แล้วอ่ะเฮ้ยวิลเลนเจอร์มันแพ้ Nullifier ใช่ใช่ใช่ผมจำได้ผมเคยเล่นวิลเลนเจอร์ตาหนึ่งแล้วมันออก Nullifier มาผมแม่งตายเป็นผักอ่ะ เป็นเป็นผักอ่ะผมบอกเลยวิลเลนเจอร์เนี่ยเจออเบดอน Nullifier เนี่ย เนี่ยเห็นปะเป็นผักผมบอกแล้วไปช่วยไปช่วยไปช่วยทันทันทันเชื่อมั่น เชียโดนฟินิกตันโทษโทษโทษ วิ่งมาทางนี้โอ้ยไม่ทันอีกแล้ว โอ้ยโอ้โหงิด โอ้ช่วยเพื่อนไม่ทันอีกแล้วเหรอ เย้ วู้ฮู้กด ulti ฉลอง โดนดูดิโดนตรงที่ไดล่อตีนไปดิพวกมึง
Is known.
โดนล่อตีนไป
By your
อมนี้มันติดตัวขนาดนั้นเหรอมันไม่ถึงโว้ยเมื่อกี้ <laughs> ไม่รู้ต้องติดตัวหรือเปล่าแต่กูรู้แค่ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงแน่ๆอ่ะเนี่ยให้ดูระยะเนี่ย
Their blades will
เนี่ยให้ดูระยะเนี่ยแม่งแบบ ระยะแม่งประมาณคีตีไกลอ่ะระยะแม่งแบบสั้นสั้นกว่าอะไรอีกอะเดี๋ยวนะ เนี่ยดูดิดูระยะ skill สองดิมันสั้นมากเลยนะเว้ยทุกคนมันมันสั้นจริงจังนะเว้ย ไม่ได้พูดเล่นนะเว้ยเรื่องเรื่องสั้นเนี่ยเนี่ยผมว่าจองเอเธอร์เลนแล้วเนี่ยผมว่าเอเธอร์เลนดีกว่าไปชิ้นชิ้นต่อไปเอเธอร์เลนไปกัน เอเธอร์เลนอ่ะดีดีสุด จังหวะนี้ หรือผมออก blink ดีวะผมออก blink ก็ใช้ได้นะ blink อ่ะ นั่นไงระเหิด ระเหิดไปเลย ตามอเบดอนไม่ทันอีกแล้ว โดนตัดสโมก มีวอร์ดด้วย นั่นไง
We rise up from the dust and claim our throne.
ulti ฉลองชัย เอ้ยได้ ulti ฉลองอีกแล้วอะไรมา ulti ฉลองชัยอีกแล้ว ทำไมมึงต้องหิวขนาดนั้น มึงอดข้าวมาแล้ว โอ๊ย ตลกใช่ไหม พวกมึงอดข้าวใช่ไหม โอ้ย
Fortified.
โอ้ยตลก ไม่ไหวแล้ว
By your grace.
เออมันลงได้เลยเมื่อกี้เออ เออ ส่งไปส่งไปไฮคุงส่งไปโดต้า what the fuck ไป
Charge!
ตลกอ่ะ
I stand for the light. The enemy's middle barracks under. I have the enemy's top tower has fallen. Fear. I'll take point. At the Ansi's bottom tower.
เอาว่ะเอาว่ะ quest quest Omniknight เราจะสำเร็จแล้ว quest Omniknight เรามีสิทธิ์แล้ว โอ้โหไฮคุงแม่งอย่างเอาอะ
Omniscient light.
Black Hole ready แล้วว่ะ Black Hole ready ว่ะ Arcane Blink มันช่วยอะไรอ่ะมันลด cooldown Black Hole เหรอมันไม่ได้ลดนี่ Black Hole เร็วขึ้นเหรอมันเร็วอยู่แล้วปะ Enigma หรือมัน Midnight เร็วขึ้น
Yes, sir.
ใช่ไหม
A narrow path.
เข้าไปเลยเดี๋ยวยืนซ้อนให้เอง
All wands will reign.
ลด cooldown ด้วยแต่มันไม่ได้ลด cooldown Black Hole นี่ มันลด cooldown Black Hole เหรอ โอ้มันลด cooldown Black Hole ด้วยใช่ไหมโอเคโอเคงั้นดีละ
Behold me.
ว่าผม ulti ทันวะ แล้วมึงเลงกูเนี่ยนะ พวกบ้าเออ อ้าวโดนแบท ใช่ไหมโดนอะไรวะเมื่อกี้ เฮ้ยเมเดนเล่นสวยมากเลย โอ้โหพิสตี้ครับผม ผมต้องบายแล้วมั้งเนี่ย รู้สึกเหมือนตัวเองบายช้าไปวะ โอ้เมเดนอย่างโหดอะเอาจริง เอาจริงเมเดนเล่นดีมากเลยนะ เมเดนเล่นดีมากเลยนะ omniknight support ที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย วู้ฮู้ เป็นกองเชียร์เท่านั้น เอ็นเลย เรียบร้อย omniknight ตำแหน่งกองเชียร์ชนะแล้ว กูมีประโยชน์อะไรวะเนี่ย quest สำเร็จ ขอบคุณมากทุกคน ขอบคุณมากทุกคนแต่เกมนี้ quest เราสำเร็จแล้ว อะไรวะ